ส่วนสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับยังมีฝนตกได้ในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นจะออกจากบ้านยังต้องเตรียมตัวรับฝนกันไว้ด้วยนะครับในขณะที่คลื่นลมก็มีกำลังแรงทั้งสองฝั่งเลยติดตามรายละเอียดในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ ยังอยู่ในช่วงที่มีฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะครับ ออกจากบ้านช่วงนี้ต้องพกร่ม งานกลางแจ้งต้องเตรียมเต็นท์กันฝนไว้ด้วย และต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดฝนยังมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับช่วงนี้ถึงวันที่ 26 มิถุนายนจะมีร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ ซึ่งฝนจะเบาลงอีกทีในช่วงหลังวันที่ 27 มิถุนายนนี้ครับ มาดูคลื่นลมในช่วงนี้กันบ้างนะครับ ทะเลทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามัน มีคลื่นลมกำลังค่อนข้างแรง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝน คลื่นสูงได้ 2-3 เมตรเลยนะครับ ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ไปดูรายละเอียดในสภาพอากาศรายภาคครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะตอนบนและด้านตะวันออกไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลงมาที่กรุงเทพและปริมณฑลก็เช่นเดียวกันนะครับ คือจะมีฝน 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งได้ คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีฝุ่น ต่อกันที่ภาคตะวันออกครับ ฝนยังเยอะตกอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร มาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเยอะนะครับ ตกอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรครับ ฝนตกแดดออกมีหมอกบอกได้ทุกเวลา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ